อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ของคู่กันค่ะ วันนี้เราจะทำผัดกะเพรานะคะ แต่ไม่ใช่ผัดกะเพราธรรมดานะคะ ผัดกะเพราแบบสำเร็จรูปค่ะ มีส่วนประกอบที่อร่อยนะคะ ก็คือ ถั่วฝักยาวค่ะ และกะเพราแดงนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะโอ้ยพูดถึงความรู้คู่ครัวก่อนดีกว่า ถั่วฝักยาวนี้นะคะ เวลาเราเลือกซื้อ เราจะต้องเลือกซื้อที่มันรีบๆแบบนี้นะคะ ลักษณะรีบๆแบบนี้ค่ะ รีบๆผอมๆแบบนี้นะคะ อย่าไปซื้อที่มันป่องๆนะคะ และเป็นสีออกขาว อันนี้จะต้องเป็นรีบๆแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะคะ ถ้าป่องๆแล้วออกขาวนั่นน่ะมันเก่าแล้วค่ะ มันแก่แล้ว รับประทานไม่อร่อยนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ ไม่ต้องจดใดๆทั้งสิ้น สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาแล้ว สวัสดีนะคะ กรุณากดติดตาม แล้วก็กดหัวใจ แล้วก็กดแชร์นะคะ แชร์ไป เพราะว่าวันนี้เป็นอาหารที่สะดวกค่ะ สะดวกเพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้อ่านให้ชัดๆก่อนนะคะ อ่านให้ชัดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ หมีปรุงนะคะ ยี่ห้อคือหมีปรุงหอมเลยนะคะ ซอสผัดกระเพราค่ะ ซอสผัดกะเพรานะคะ หมีปรุงแบบนี้นะคะสำเร็จรูปค่ะ 1 ถุงนะคะ เท่ากับ 1 กิโลค่ะ 1 ถุงเท่ากับ 1 กิโลนะคะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยค่ะ เตรียมแค่กะเพรานะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆที่เราต้องการแล้วก็ ผักหรือว่าถั่วเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ค่ะ ดูนะคะ ในนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีส่วนผสมให้หมดแล้ว แล้วเขาก็จะบอกวิธีทำไว้ด้วยนะว่า ให้เราเตรียมเนื้อสัตว์เอาไว้นะ สมมุติว่าทำ1จานนะคะ 1 จานหรือ 1 ที่นะคะ เราก็เตรียมเนื้อสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ 1 ขีดหรือว่า100 กรัมนะคะ เสร็จแล้วก็แค่นั้นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะผัดเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ผัดไปก่อน ผัดเนื้อผัดพอสุกเสร็จแล้วก็ใส่ซอสกะเพราลงไป 2-3 ช้อนโต๊ะธรรมดาง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยง่าย ๆนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วพอผัดเสร็จก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซอสผัดกะเพราหมีปรุง ถุงนี้ 1 กิโล ถุงนี้ 1 กิโล ดูนะคะ 1 กิโล ราคาเพียง 169 บาท ส่งถึงบ้านคุณฟรีๆเลยค่ะ สะดวกมากมาย ไม่ต้องไปหาพริก ไม่ต้องไปหากระเทียม และสำคัญที่สุดเลยนะ นี่คือพริกแห้งค่ะ คือกะเพราหมีปรุงซอสกะเพราพริกแห้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ หอมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เอาละนะ เราจะเริ่มทำกันแล้วค่ะ เริ่มทำกันเลย เริ่มต้นจากการนำวันนี้จะมีพิเศษด้วยนะคะ หน่อยจะมีนี่ค่ะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย ดูให้ดูสดๆก่อนนะคะ ให้ดูสดๆก่อนค่ะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย นี่คืออะไร นี่คืออะไร เห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ พุงค่ะ พุง พุงปลาแซลมอนค่ะ พุงปลาแซลมอนนะคะ เวลาที่ เรานำมารับประทานเนี่ย มันจะอร่อยมากๆค่ะ ดูสิคะ พุงปลาแซลมอนนะคะ วิธีทำพุงปลาแซลมอนก่อนนะคะ ก็คือนำไปเข้าไปในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 7 นาทีนะคะ พอเข้าไมโครเวฟเสร็จ 7 นาทีปุ๊บนะคะ ก็นำมาเข้า หม้ออบลมร้อนของหน่อยแบบนี้นะคะนำมาเข้าหม้ออบลมร้อนแบบนี้นะคะ เพียง 5 นาทีนะคะ ความร้อนก็ 180 ถึง 200 ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ เตรียมพร้อมได้เลยนะคะ จะแปลงร่างเรียบร้อยแล้วกลายเป็นแบบนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ สีเหลืองน่าทานเลยไหมคะ นี่ค่ะ ขอโทษนะคะ ขอหยิบให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ กรอบค่ะ กรอบนะคะ ตอนนี้พุงปลาแซลมอนกรอบมานอนรอแล้วนะคะ มานอนรอเรียบร้อยนะคะ และแถมวันนี้นะคะยังมีพิเศษอีกนะคะ มีพิเศษค่ะ พอดีมีไก่ย่างอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยจะมาใส่ในกะเพราด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ย่างนอนรอเช่นเดียวกันนะคะ ไก่ย่างนอนรอค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งท้องร้องนะคะ ยิ่งเช้าๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ท้องร้องกันใหญ่แล้ว เอาล่ะ เริ่มเลยนะคะ เปิดไฟแรงค่ะ หม้อมินิเล็กๆของหน่อยนะคะ 259 บาท มีฝาให้เรียบร้อยไม่ติดกระทะนะคะ 259 บาท เปิดไฟ 2 ขีดค่ะ ปั๊บ ไฟมาแล้ว ไฟมากับเราแล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว เราจะใส่ไก่นะคะ ใส่เนื้อไก่หรือเนื้ออะไรก็ได้ค่ะ เนื้อไก่เนื้อหมูแบบหั่นหรือว่าสับก็ได้นะคะ ผัดลงไปให้มันแห้งก่อนนะคะ ให้มันสุกค่ะ ให้มันสุกนะคะ ได้ยินเสียงฉี่ไหมคะ ได้ยินเสียงฉี่ไหมคะ เสียงฉี่แล้ว เสียงฉี่แล้วนะคะ ฮ่าดูควันสิคะ สัดส่วนนะคะ สัดส่วน ถ้าเผื่อทำทานเองที่บ้าน1ที่นะคะ เนื้อสัตว์1ขีดหรือว่า100กรัมนะคะ ต่อซอสกะเพรานะคะ ซอสกะเพราเมื่อสักครู่นี้ 2-3 ช้อนโต๊ะ กะเพรานี่เป็นอาหารที่รับประทานได้ง่ายใช่ไหมคะสะดวกแล้วก็ทำทานเองก็ง่ายแต่เวลาอยู่ที่บ้านอย่างเนี้ย เราก็เตรียมซื้อ เวลารถป๊อกป๊อกมาหน้าบ้านใช่ไหมคะเราก็ซื้อกะเพราไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่า อย่างหน่อยเนี่ยเป็นเจ้าของห้างนะคะmoomallเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะอยู่ในมือถือเนี่ยก็สั่งง่ายๆเลย สั่งง่ายๆเลยนะคะ เอาละสุกแล้วตอนนี้ร้อนร้อนแล้วสั่งง่ายๆเลยสไลด์สไลด์สั่งนะคะไปที่ Food Panda ก็ได้ค่ะแล้วเขาก็เราก็สั่งไปที่ไหนอ่ะเราก็เลือกที่บิ๊กซีหรือห้างอะไรที่อยู่ใกล้ๆบ้านนั้นนะคะก็ให้ Food Panda ซื้อมาให้เลยก็ได้หรืออยู่ใกล้ๆโลตัสใช่ไหมคะเราก็ไปที่โลตัสเลยซื้อคูปองใน ห้างแอปพลิเคชันmoomallของเราก่อนแล้วก็ชำระที่โลตัสก็เรียบร้อยแล้วค่ะว้าวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ขอใส่นี่ค่ะ นะใส่ ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวใครจะมีแครอทหรือว่าบางคนชอบใส่หัวหอมใหญ่ก็ได้นะคะก็ใส่ไปเลยค่ะเวลาที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยทั้งไก่และทั้งผักเนี่ยมันก็จะมีน้ำนะคะ น้ำมันก็จะออกมานะ ไฟยังอยู่กับเราไหมไฟยังอยู่กับเราค่ะวันนี้ทำเร็วเร็วเร็วแน่ๆเลยค่ะอย่างรวดเร็วเพราะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆค่ะ เห็นไหมคะ ขโมงโฉงเฉงอีกแล้วค่ะ เอาละ คราวนี้เราจะใส่แล้วนะคะใส่ซอสกะเพราลงไปค่ะ วันนี้หน่อยมีทั้งเนื้อไก่ใช่ไหมคะเนื้อไก่ <coughs> 100 กรัมนะคะและยังมีแซลมอนพุงของแซลมอนแล้วยังมีไก่ แม่ไก่ย่างรออยู่อีกใช่ไหมโอ้โห น่าทานมากค่ะเอาแล้วไฟแรงแล้วไฟยังอยู่กับเราค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว้าได้ยินเสียงไหมคะ ใส่กะเพราเลยนะคะพอใส่กะเพราเสร็จเราก็จะปิดไฟค่ะกะเพราเนี่ยยิ่งมากก็ยิ่งอร่อยนะคะ เวลาคุณเห็นกะเพราโอ้โหกะเพราชามเบ้อเริ่มเลยแต่ทำไมอ่ะบางทีใส่ลงไปแล้วเหลือนิดเดียวนะคะ มันหดไงคะมันหดเวลาที่เราสั่งข้าวกะเพรามาน่ะตามร้านอ่ะนะที่เขาทำให้เราอ่ะแล้วทำไมเราเห็นกะเพราน้อยอ่ะจริงๆมันไม่น้อยนะคะเขาก็ใส่เยอะแล้วละค่ะแต่มันหดมันโดนความร้อนแล้วมันก็หดลงไปนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟแล้วนะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ ดูสิคะ น่าทานไหมคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยรวดเร็วมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ การทำอาหารกะเพราเขาเรียกว่าเมนูสิ้นคิดใช่ไหมคะ สิ้นคิดหมายความว่าเขาถามว่า ถึงเวลาทานอาหารแล้วเนี่ย อยากจะทานอะไร โอ้โห ไม่ต้องคิดเลย ผัดกะเพรา ข้าวผัดกะเพรา ง่ายๆ เขาเรียกว่าเมนูสิ้นคิดค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ อร่อยมากๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ หน่อยจะมาจัดจานแล้วนะคะ โอ้โห อะไรกันนี่ นี่ไง วันนี้เตรียมข้าวมาด้วยค่ะ ข้าวบรรลือสีหนาทนะคะ ข้าวหอมมะลิบรรลือสีหนาทนะคะ ประกอบกับข้าวไรซ์ด้วยใช่ไหมคะ อยู่ด้วยกันเลยค่ะ เราก็จะมาจัดจานแล้วนะคะ น่าทานมากๆค่ะ วันนี้น่าทานมากๆ เราจะวางข้างๆนะคะ วันนี้เราจะวางข้างๆนะคะ วางข้างๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ด้วย ขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะ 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 สักสามเลย สามเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ สวยไหมคะ และยังมีไก่ย่างอีกนะ เอาไก่ย่างมาอีกสักน่องหนึ่งนะ นี่ไง นี่ค่ะ วันนี้ดูซิ สวยไหมคะ ราดค่ะ ราดค่ะ เราจะราดนะคะ ราดด้วยกะเพราของเรา น่าทานไหมคะเพื่อนๆ นำมายั่วเพื่อนๆค่ะ นำมายั่วเพื่อนๆค่ะ โห วันนี้หรูหราอลังการมากๆ มื้อเช้านี้นะคะ ประกอบไปด้วยไก่ย่างกะเพรา พุงแซลมอนอบกรอบกะเพรา และยังมีไก่ผัดกะเพราอีกค่ะ ต้องชิมสักนิดนึงนะคะ ต้องชิมสักนิดนึงค่ะ ไม่งั้นไม่ใช่ครูหน่อยนะคะ เราต้องชิมนิดนึง พร้อมข้าวด้วยนะคะ ชิมค่ะ รสจัดจ้าน แต่จะให้สวยนะคะ จะต้องแต่งด้วย นี่ค่ะ พริกขี้หนูอีกนะคะ แต่งด้วยพริกขี้หนูนิดนึง แต่งหน้าด้วยพริกขี้หนูค่ะ โอ้โห เผ็ดผัด เผ็ดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นกะเพราอะไรเอ่ย กะเพราพริกแห้งนะคะ กะเพราพริกแห้งค่ะ แถมแต่งจานด้วยพริกขี้หนูอีกค่ะ วันนี้เรียบร้อยอลังการงานสร้างนะคะ สวัสดีขอบคุณนะคะที่ติดตามทุกๆท่านที่กดหัวใจด้วยค่ะ บายบายไปก่อนค่ะ